เคยสงสัยป่ะว่าเวลาเจอร้านแบบนี้ตามห้างเนี่ย149ว่าเวลาเห็นราคาตามหน้าร้านแล้วพอเข้าไปกินจริงมันจะได้ราคาตามนั้นป่ะอันนี้เราก็เลยมาลองดูเป็น149ใช่ไหมตั้งเป้ามาแล้วเอา149เอาเซตนี้เลยครับตามภาพเนี่ย149อ่ะอันนี้เลยโอเคมาแล้วอันนี้เป็นเซตแบบว่าเป็นข้าวกับหมูแล้วก็ผักใช่ไหมเป็นปิ้งย่างเราก็จัดการมาเลยเอาตามรูปมาแล้วก็กินกินเอาผักก่อนอันนี้เขาบอกว่าเติมผักไม่อั้นเราก็เอาไม่ขัดอยู่แล้วให้เติมไม่อั้นก็เติมเติมไปดิใส่ลงไปเลยเติมปรุงน้ำจิ้มก่อนปรุงปรุงคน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 เข้าไปอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาปิ้งผักกันเราก็จะปิ้งเป็นปิ้งผักแล้วก็กินกับข้าวผักเติมไม่อั้นข้าวเติมไม่อั้นอ่ะจัดการกินไปเลยเดี๋ยวเราจะรอดูว่ากินกินไปแล้วมันจะได้เป็น149จริงไหมอ่ะอันนี้ผักอีกกินไปเลยอ้าวผักผักกินจนแทบจะกินเป็นเจแล้วอะแต่ว่าอันนี้ก็มันมีหมูนะ อันนี้หมูแล้วก็น้ำจิ้มจัดการกินไปเลยน้ำจิ้มกับข้าวเติมไปจำไม่ได้แล้วว่าเติมไปเท่าไหร่ไม่รู้นี่ข้าวมาอีกถ้วยแล้วอ่ะกินกินไปนี่ก็ผักกินจนโอ้โหจะว่าเกรงใจถ้าจะ เนี่ยข้าว3ถ้วยแล้วอันนี้ก็หมูชามเดียวแล้วก็ผักกับข้าวเติมไม่อั้นใช่ไหมจัดการกินไปเลยเสร็จแล้วพอกินเสร็จเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนจ่ายตังค์เนี่ยมันจะ149จริงหรือเปล่าเรียกพนักงานเก็บตังค์เลย175โอเคขอบคุณครับ